จีบผู้หญิงให้ติดนะคะ อย่าทำ3ข้อนี้ครูว่า3ข้อนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชายพลาดมากนะคะ เพราะว่าเผลอทำไปเรียบร้อยแล้วครูเกต <laughs> คุณก็เลยจีบเขาไม่ติดนั่นเองนะคะ ทีเนี้ย ถ้าครั้งต่อไปเราไปจีบคนใหม่นะคะ หรือว่าเราอยากปรับแก้ไขเนาะกับคนที่เป็นคนเดิมของเรานี่แหละ แต่อยากจะลองอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ให้ใช้วิธีการที่ครูเกตบอกนี้นะคะ อย่าไปทำสิ่งนี้ให้เขาเห็นเนาะอันแรกนะคะ คุณอย่าไปเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไป เช่นเราเป็นแฟนกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นแฟนกันได้ไหมอ่ะ พี่เป็นอะไรกับหนูเหรออะไรอย่างเงี้ยหนูพร้อมที่จะมาเป็นอะไรกับพี่หรือยัง อะไรต่างๆนานาที่เป็นการบอกว่าเร่งรัดสถานะอะค่ะ ผู้หญิงเขาจะรู้สึกอึดอัดมาก ถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้รับการไว้วางใจจากเขาจริงๆ หรือว่า ไม่ได้เป็นความรักจริงๆ หรือว่าเขาสนอกสนใจในตัวคุณจริงๆ อย่างเงี้ย แล้วเราไปพูดอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ ครูบอกเลยว่าผู้หญิงเพ่น <laughs> เพราะเขารู้สึกว่าไง มันอึดอัดมากเกินไปที่จะพูดสิ่งนี้นะคะ ข้อที่2ค่ะ เราไป สร้างภาพมากเกินไป เอาง่ายๆ เราทำตัวเองให้เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยพอผู้หญิงเขารู้ความจริงเนี่ย คุณจะบอกให้นะ ผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่เชื่อไม่ได้นะคะ ทีนี้พอมันเกิดการไม่เชื่อใจอ่ะ มันจะเป็นต้นเหตุของการไม่อยากคุยต่อแล้ว รู้สึกว่าไปกันไม่ได้แล้ว รู้สึกระแวงไปหมดเนอะออกป่ะ ทีนี้พอคุณจะพูดความจริงอ่ะกลายเป็นว่า เอ๊ะ อันนี้คือความจริงหรือเปล่า หรือว่าอันนี้คือหลอกอีกรอบอะไรเงี้ย ผู้หญิงนะ ครูจะบอกให้หาความจริงจากคุณได้ไม่ยากเลย <laughs> เขาจะมีทักษะเรื่องนี้เยอะมากนะคะ บางทีเขาไป นั่งตรงนั้นดูอยู่ตรงนี้ ไถไปดูตรงนั้นนี้เขารู้ไปหมดนะคะ เขาสามารถสืบเสาะไปได้เรื่อย แล้วเขาก็ เก่งเรื่องนี้จริงๆ ผู้ชายครูคิดว่าเอาไม่ทันก็หรอก <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปโกหก ใช้ความจริงใจนะคะ ในการเข้าหาเขาจะดีกว่า เพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยทำให้คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามันปลอดภัยกับความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมนะ เวลาเราไปจีบใครเนี่ย คุณก็เหมือนคนแปลกหน้าคนหนึ่ง ถูกไหมคะ คุณคือคนที่เขาไม่เคยรู้จักแบบ ใกล้ชิดมาก่อน ไม่รู้จักตัวตนจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราโกหกไปตั้งแต่แรกอะรับรองได้เลยว่าเขาจะฝังใจนะคะ แล้วก็เขาไม่อยากจะเอาคนที่แบบสร้างภาพหรือว่าโกหกอะไรแบบนี้มาเป็น partner ในชีวิตนะคะ มันรู้สึกมันไม่ปลอดภัยนะคะต่อมาข้อที่3นะคะ ก็คือว่า เราอย่าไปวิจารณ์ เขาแบบหนักๆแรงๆมากเกินไป หรือบางทีเราไปวิจารณ์คนอื่นมากเกินไปกับเขาอะค่ะเขาก็อาจจะตัดสินเราไงว่าโอ้โห เธอจ๋าเธอแรงจัง <laughs> ถ้าอยู่กันไปนานๆแล้วฉันจะโดนด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของ ความเคารพเรื่องแบบนี้ต้องให้ความสำคัญมาก เหมือนที่ครูเกรซบอกนะ คุณคือคนแปลกหน้าของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดอะไรอะค่ะ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงเขาเซนส์เรื่องนี้ได้ดีมากๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปแบบคนที่ให้เกียรตินะคะ เคารพเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้ใจเขามากกว่า สมมุติบางคนมี mindset ประมาณว่า ผมอยากจะสนิทกับเขาเร็วๆ ผมก็เลยใช้คำพูดแบบที่ผมพูดกับเพื่อน ฮะถูกไหม พูดกับเพื่อนบางทีเรามีคำที่แบบ มันเป็นคำเฉพาะ ที่คุณคุยกับเพื่อนอะบางทีมันเป็น negative แต่เพื่อนของคุณไม่มองเป็น negative มองเป็นความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า คนที่คุณไปจีบอะ เขาไม่ได้รู้จักคุณมาก่อน หรือเขาไม่ได้สนิทคุณมาก่อน ทีนี้พอคุณไปใช้คำพูดที่มันแบบสนิทสนิทมากเกินไป ครูบอกเลย ผู้หญิงเผ่นมาหลายคนแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่เคารพ เขาเท่าที่ควร เพราะว่าเธอยังไม่รู้จักฉันเลยทำไมเธอถึงใช้คำพูดแบบนี้ทำไมเธอถึงกล้าขนาดนี้ <laughs> นี่ผู้หญิงคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณระวังนะ อย่าไปแบบตีซี้เขามากเกินไปนะคะ ต้องผ่าน ช่วงเวลาสักระยะหนึ่งจนเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ไว้ใจได้เนาะแล้วค่อย เริ่มคำพูดที่มัน พยายามจะสนิทอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวคุณจะสังเกตอาการผู้หญิงได้ ผู้หญิงบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคำพูดไหนที่เขารู้สึกไม่โอเคเขาจะเงียบนะคะ หรือเขาก็จะแบบมีการแบบสวนคุณกลับมาว่าอุ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง เราไม่ชอบเลยอ่ะให้คุณจำไว้นะ ถ้าเกิดเขาแสดงออกประมาณอย่างเงี้ย อย่าทำอีก อย่าพูดอีกนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันไม่ถูกจริตใจของเขาเนาะมันทำให้คุณเสียคะแนน โอเคปะ ครูเกรซอยากจะให้พวกเราเข้ามาเรียนในคอร์สสอนจีบผู้หญิงนะคะ คอร์สเนี้ยครูจะบอกให้หมดเลยว่าผู้หญิงเนี่ยมีกี่แบบนะคะ เวลาคุณเข้าหาเขาเนี่ยคุณต้องเข้าใจโจทย์ชีวิตของผู้หญิงแต่ละแบบนะ ว่าเขาอยากได้ผู้ชายแบบไหนนะคะ ที่จะมาแบบเป็น partner ชีวิตของเขา ผู้หญิงอะไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างที่เราคิดนะ เห็นแบบว่าสวยหรือว่าเป็นคนบุคลิกดีโปรไฟล์ดี แล้วเขาจะมีโจทย์ชีวิตเหมือนกันหมดไม่ใช่เลย แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีโจทย์ไม่เหมือนกันว่าเขาต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิต ผู้หญิงบางคนไม่ได้ต้องการผู้ชายฐานะดี ผู้หญิงบางคน ขอแค่ความสบายใจ ผู้หญิงบางคนต้องการคนที่พูดจาเขาดีๆอะไรอย่างเงี้ย มีหลายแบบ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปให้ถูกทางนะคะ บางทีเราเข้าผิดแบบอ่ะมันก็ทำให้เราแห้วกลับมาเหมือนกันนะ เพราะว่า คือ เขาเรียกว่าผู้หญิงเปิดประตูให้แล้วอ่ะอ้าวยังไปผิดผิดอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเอาความรู้ในคอร์สนี้กัน คุณจะได้รู้ว่าต้องพูดกับเขายังไง ต้อง ตอบโจทย์เขาแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะเขาถึงจะ ยอมให้คุณเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของเขามากขึ้นคุณจำไว้เลยถ้าคุณไม่รู้จักกับเขามาก่อนหรือเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตั้งกำแพงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ว่าคนแบบนี้เขา มีความต้องการให้ผู้ชายแบบไหนเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาจริงๆผู้หญิงบางคนต้องการผู้ชายบางประเภทเพื่อที่เข้ามาเป็นเพื่อนแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ต้องการมาเป็นคู่ชีวิตเลยอันนี้เราก็ต้องรู้เหมือนกันไม่งั้นคุณก็แบบเสียเวลาเปล่า เนาะ ราคาเต็มนะคะของคอร์สนี้อยู่ที่ 8,900 นะคะใครที่อยากจะเข้าเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สนี้ก็มาเอาราคาโปรเพียง 999 นะคะครูสอน ไว้ในกลุ่มปิด Facebook นะคะซึ่งพวกเราสามารถเข้ามาฟังย้อนหลังได้ ใครที่เข้ามาในกลุ่มนี้ก็คือว่าครูจะไม่ลบออกจากกลุ่มนะแล้วก็จะมีเนื้อหาเพิ่มไปให้เรื่อยๆนะคะสามารถติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะบอกว่ามาจากคลิปนี้ของครูเกรซเนาะส่วนใครที่ รู้วิธีการจีบผู้หญิงแล้วนะคะว่าต้องเข้ายังไงอะไรยังไงแล้วเนาะแต่คุณไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงในประโยคแชทอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาเอาอีบุ๊กอีกอันหนึ่งได้นะคะอีบุ๊กอันนี้ครูทำไว้ให้เฉพาะเลยก็คือว่าสำหรับคนที่ต้องการจีบผู้หญิงต้องการคุยกับผู้หญิงต้องการชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะมีทริคบอกพวกเราด้วยว่าผู้หญิงเนี่ยเขาอยากจะได้ประโยคแบบไหนในการพูดคุยนะคะประโยคบางประโยคเนี่ยพอขึ้นต้นปุ๊บนี่คุณแห้วเลย <laughs> ผู้หญิง reject กลับเลยผู้หญิงบล็อกไม่อ่านไม่อะไรเลยนะคะเนื่องจากว่าอะไรเราไปส่งข้อความในสิ่งที่เขารู้สึกว่าโอ้น่ากลัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็น pattern ที่เขาหาได้ง่าย ผู้หญิงอะเวลาเขาเจอประโยคแชทที่แบบว่าทักครับชื่ออะไรครับสวยจังเลยครับมีแฟนหรือยังครับอะไรแนวๆเนี้ยเขาจะปัดคุณทิ้งเลยเพราะว่าเขาก็ได้รับแบบนี้จากคนอื่นๆเหมือนกันนะคะยิ่งเป็นผู้หญิงที่บุคลิกดีๆโปรไฟล์ดีๆเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาหาเขาอยู่แล้วแต่ถามว่าเขาคุยทุกคนไหมไม่ค่ะเพราะว่า จากประโยคแรกไงเหมือนที่คุณบอก เหมือนที่ครูเกตบอกจากประโยคแรกบางทีเขาตัดสินเลยว่าคนนี้ไม่ work นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้มากๆเนาะมาเอาตัวอย่างประโยคในการทักแชทจีบผู้หญิงนะคะว่าจะเริ่มต้นยังไงจะชวนคุยยังไงในอีบุ๊กอันนี้นะคะราคาเต็มของอีบุ๊กอยู่ที่ 1,900 นะคะใครที่อยากได้อีบุ๊กอันนี้ครูเกตให้โปรเพียง890เท่านั้นเนาะแล้วยังไม่จบนะคะใครที่อยากได้ทั้ง2อย่างเลยทั้งคอร์สออนไลน์สอนจีบผู้หญิงแล้วก็ประโยคแชทที่เป็นอีบุ๊กอันนี้นะคะครูให้โปรทุกคนเพียง 1,600 ถ้วนนะคะติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางนี้นะคะ